กูว่าผู้เดียวกูเห็นก็ได้คือไปสู่คนใหญ่กูว่า
แม่นแม่น
คนในโลกฉันพูดว่าคนในโลกบอก
อืม
คนผู้เดียวกลุ่มโลกนั่งคนเห็นทุกอย่าง
แม่น
ทำเจ้าคือจะตื่นสุดละกูว่าผู้เดียวนะ
เออใช่ยาย
อืมแล้วกูมั่นใจอันเทวทัตแล้วเว้ย
ยายคุยเรื่องพระพุทธเจ้า
บ้านนี้
อืม
ให้ซื้อมาเป็นไงได้คุณว่า
อืม
ไงและไงไงลูก
<laughs>
เนี่ยเอาที่ลงไงลูกแม่เจ้าให้มีสะเพามึงว่ะ
เออ ใช่ยาย
มันก็มีไพ่สามกองหุ่ม บานก็ไปเผาไพ่เพื่อไปดังไพ่อุพระพุทธเจ้าเนาะ พูดถึงมัทุไรใจ
อืม เต
เฮ็ดก็มันมีบางเหตุใด
อืม
เอาไพ่ไปดัง หุ่มคางหุ่มแอวหุ่มใด
อืม
อืม บานดังไพ่แล้ว คนหน้ามือคุณคือ ไพ่นั่นก็หมุนง่าย ไพ่ง่ายออกจากคน
อืม
อืม เขาก็ว่าหืมมึงตาย
อิทธิฤทธิ์หลายนะยาย
มึงตายละมึงบ่ตายมันมึงบ่ตายหรอกคนสิเผามันคนสิเผาคนนะ
อืม
คนเผาพระพุทธเจ้า
เต
แต่อาจารย์มันบ่มีกระขังมันได้ อาจารย์ผู้สอนเพิ่นน่ะ พวกเพิ่นมาไหว้กันได้น่ะ เพิ่นบ่ไหว้ใครง่ายๆได้ไง
อืม
เออ ก็ได้อันนั้นไงละน้ำคนน่ะ
อืม
อันนั้นมันดื้อแห้ง อาจารย์บอกนะปั๊บปั๊บเลยหาอันนั้นน่ะ
ปนักกันเนาะ <laughs> อืม
เออเพิ่นหักกัน เพิ่นมาเพิ่นไก่น้ำกันน่ะ
อืม
เพิ่นคือไปไก่รวมเพิ่น เพิ่นหักพึ่งน้ำเพิ่นหักพระอนุน เพื่อ เพิ่นสำนึกเนาะ เพิ่นซักคือเพิ่นนางก็เขาอื่นนะ อันนี้ไปอันเพิ่นรวมกันไม่ผ่านนะ
บรรลุนิพพาน
เออวันยุไม่ผ่านเพิ่นเพิ่นคิดว่าอาจารย์อันนั้นหายจะว่า
เออ อืม
ลองหายน้ำพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าไปบ่บอกคน
เนาะคนหักเนาะ เออ
คนตายไม่ได้บอกใครหรอกคุณนารายณ์ ตายใครตายมัน
อืม
ขอให้ทำความดีก็พอคุณก็ว่า คนทำความดีก็ไปดีคนทำความชั่วก็ไปชั่วคุณก็ว่า
ใช่เลยยาย อืม
ก็บอกทุกอย่างเลยนะ